เมื่อจะ เจริญเข้ามาสู่ทางปัญญา ก็ต้องละ ต้องคลายจากบัญญัติอารมณ์ เข้ามาสู่อารมณ์ที่เป็นปรมัตถ์ อย่างในกรณีเสียง ได้ยิน เสียงเป็นปรมัตถ์ได้ยินเป็นปรมัตถ์ แต่ความหมายของเสียงเป็นบัญญัติ ที่มันเป็นความหมายออกไปเป็นบัญญัติเนี่ย เป็นบัญญัติอารมณ์ แล้วก็ไม่ใช่เป็นอารมณ์ของได้ยิน นะ ความหมายของเสียงนะไม่ใช่เป็นอารมณ์ ของได้ยิน เป็นอารมณ์ของการนึก นะเป็นอารมณ์ของการนึกคิด ซึ่งเป็นจิตทาง มโนทวาร คือทางใจ ส่วนเสียงนั่นเป็นอารมณ์ของจิตทาง โสตทวารคือทางหู นะ เมื่อ มีการนึกมีการประมวล มีความปรุงแต่งมีความคิด ไปในความหมายของเสียง ในขณะนั้น อารมณ์ เป็นบัญญัติ สิ่งที่เป็นปรมัตถ์ก็มีอยู่ขณะนั้น คืออะไร ก็คือตัวที่กำลังตรึกนึกถึงความหมาย ตัวที่กำลังนึกถึงความหมายนั่นนะคือปรมัตถ์ ถ้าสติระลึกตรง ปรมัตถ์ ก็จะระลึก ได้ถึงลักษณะของความนึก สติสัมปชัญญะ จะเข้าไประลึกเข้าไปสังเกต ลักษณะของความนึก ตัวนึกตัวคิด นี่เรียกว่าสติระลึก ตรงต่อปรมัตถ์ ที่กำลังปรากฏ นะ สิ่งเหล่านี้ปรากฏอย่างไวนะ เสียงกระทบได้ยินความนึก รู้ความหมายเป็นไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็อาจจะมีเสียง ซ้ำเข้ามาอีก นึกอีกมีเสียงซ้ำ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 เข้ามา แต่ว่ามันไม่ใช่ได้ยินตลอดเวลา ไม่ใช่ได้ยินเสียงตลอดเวลา มันมีการขาดตอนมีการสลับ ได้ยินคิดนึกได้ยินคิดนึกเนี่ยมันไม่ใช่ว่า ได้ยิน ตลอดอย่างนั้นไม่ใช่ นะ หรือเสียงก็ตามไม่ใช่มันดังตลอดเวลา มันมีการขาดตอนแม้ว่า เสียงบางอย่าง ที่เขาเปิด เราดูเผินๆว่ามันดังตลอดเวลา แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันมีการขาดตอน มีการขาดตอนขาดตอนขาดตอน แต่ว่าความถี่ของมันถี่มาก นะมันก็เลยดูมันตลอดเวลา แล้วก็ การรับรู้นั้นมันก็ไม่ใช่รู้ได้ ตลอดเวลาคือไม่ใช่ได้ยินอยู่ตลอดเวลา มันมีภาวะมีสภาวะอื่นเข้ามาสลับ นี่ต้องใช้ความแยบคาย สติที่อบรมยิ่งขึ้น ก็จะ เข้าไปประจักษ์ถึงธรรมชาติเหล่านี้ว่า มันมีความขาดตอน อย่างท่านทั้งหลายขณะนี้กำลังได้ยิน มีเสียงมีได้ยินมีการตรึกนึกถึงความหมาย ถ้าลืมตาก็มีการเห็น มีเห็นมีได้ยินมีคิดนึก แต่มี ความเย็นรู้สึกเย็น รู้สึกปวด ขา มีอารมณ์ หลายอย่าง นะ ทางตาก็มีสีคือสีจากภาพ ทางหูมีเสียง ทางกายก็มีเย็นมากระทบมีร้อน มีตึงมีไหวมีแข็งมีปวดมีเจ็บ ทางใจก็มีการตรึกนึก สู่ความหมายถ้าหากว่าไม่มีการตรึกนึก ในเสียงแต่ละ คำแต่ละ พยางค์ ที่มันต่อกันเป็นประโยคเนี่ย ก็จะไม่รู้เรื่องเลยนะที่ฟังไปเนี่ยจะไม่รู้เรื่องเลย นะต้องมีการตรึกนึกอยู่ตลอดเวลา นะ สิ่งเหล่านี้ปรากฏการไม่ได้พร้อมกัน เห็น ได้ยินคิดนึกรู้สึกเย็น ไม่ได้พร้อมกัน ต่างขณะ จะเป็นไปไม่ได้เลยที่ เกิดพร้อมกัน คือเห็นก็เห็นได้ยินก็ได้ยินคิดนึกก็คิดนึกเนี่ย ตามสภาวะความเป็นจริงแล้ว เป็นไปไม่ได้เลย ทั้งนี้ก็เพราะว่า จิต นะพระองค์ทรงตรัสว่า ทุรังกมังเอกจรังอสรีรังคูหาสยัง เยจิตตังสัญญเมสันติโมขันติมารพันธนา จิตนี้ไปไกล ไปดวงเดียว ไม่มีรูปร่างมีถ้ำเป็นที่อยู่อาศัย ชนเหล่าใดสำรวมระวังรักษาจิตได้ชนเหล่านั้นจะพ้นจากเครื่องผูกแห่งมาร ไปไกลคิดไปได้ไกล อยู่ตรงนี้คิดไปถึงบ้านถึงต่างประเทศ ไปดวงเดียว คือหมายถึงว่ามันเกิดขึ้นมาทีละดวง มีถ้ำเป็นที่อยู่อาศัยคืออาศัยกายเนี่ย อาศัยกันอยู่ อาศัยอาศัยวัตถุทำหน้าที่คิดนึก อาศัยตาทำหน้าที่เห็นอาศัยหูทำหน้าที่ได้ยินอาศัยจมูกทำหน้าที่รู้กลิ่น อาศัยลิ้นทำหน้าที่รู้รส อาศัยกายทำหน้าที่รู้สึกโผฏฐัพพารมณ์ อาศัยหทัยวัตถุหัวใจในการที่จะรู้เรื่องราวความหมายสั่งการ นะ ต้องอาศัย ร่างกายหทัยวัตถุนี้อยู่ อสรีระไม่มีรูปร่างจิตไม่มีรูปร่าง ชนเราใดที่สำรวมระวัง คือมีสติตามดูรู้เท่าทัน ก็จะพ้นจากบ่วงแห่งมาร จิตเกิดขึ้นมาทีละดวง นะ ขณะเห็น ก็คือจิตดวงหนึ่ง ขณะได้ยินก็คือจิตดวงหนึ่ง ขณะคิดนึก ก็คือจิตดวงหนึ่ง ขณะรู้สึกเย็นก็คือจิตดวงหนึ่ง นะ ตามหลักฐานพระพุทธเจ้าแสดง จิตนี้เกิดขึ้นมาทีละดวง ไม่ใช่เกิดมาทีละสองดวงสามดวงพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นเมื่อจิตทางหูเกิดขึ้นทำหน้าที่ได้ยิน จิตทางอื่นมันก็ไม่มีทางตาทางใจไม่มีทั้งนั้น นะ มันเป็นลักษณะ เป็นลวดลายของรูปธรรมนามธรรม เป็นลวดลายของปรมัตถธรรม คือปรมัตถธรรมเนี่ย มันเป็นสังขารธรรม คือเป็นธรรมที่ถูกปรุงแต่ง นะ ถูกปรุงแต่งให้เกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องดับไปเมื่อ เหตุปัจจัยที่เป็นตัวปรุงแต่งมันดับ มันก็ สังขารธรรมเหล่านี้มันก็ดับ
หลวงพ่อสุรศักดิ์ เขมรังสี เจ้าอาวาสวัดมเหยงคณ์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านมีนามเดิมว่า สุรศักดิ์ เพ็งอาทิตย์ ภูมิลำเนาเป็นชาวอำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านได้อุปสมบทเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม พุทธศักราช 2518 ณ วัดพร้าวโสภณาราม ตำบลนครหลวง อำเภอนครหลวง จังหวัด พระนครศรีอยุธยา ท่านเป็นพระภิกษุ ผู้มีความรู้แตกฉานในอภิธรรมคัมภีร์ เป็นพระวิปัสสนาจารย์ผู้มีจริยวัตรอันน่าเคารพเลื่อมใสแก่ศิษยานุศิษย์ ด้วยปณิธานอันแน่วแน่ของท่านพระอาจารย์สุรศักดิ์ ที่มุ่งหวังจะมีส่วนช่วยในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ผสมผสานกับแรงศรัทธาของญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย จึงทำให้บริเวณโดยรอบโบราณสถานวัดมเหยงที่เคยเป็นป่าเปี่ยวรกร้างมานาน ได้กลับกลายเป็นสำนักปฏิบัติกรรมฐานที่สงบร่มรื่น เป็นสถานที่อบรมเพื่อขัดเกลากิเลสของพุทธศาสนิกชนจากทั่วทุกสารทิศในปัจจุบัน สัพพรสัง ธรรมรโส ชินาติ รสพระธรรมย่อมชนะรสทั้งปวง